โอเค สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เย้เย้เย้นะคะโหวันนี้ครูนอร่ามาพาดหัวแบบว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่3สิ่งนี้ตื่นเต้นมาก <laughs> ตื่นเต้นมากนะคะ เดี๋ยวก่อนที่ครูนอร่าจะเข้าสู่เนื้อหาไลฟ์นะคะครูนอร่าจะพาดูก่อน คือ บอกเลยนะไลฟ์นี้คุณไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นะคะ นี่คือห้องที่ <laughs> ครูนอร่าเอาไว้ใช้สอนใช่ไหม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ นี่คือหนังสือนะคะที่ หนังสือที่ครูนอร่าเขียนนะคะ หนังสือที่ครูนอร่าเขียน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวกำลังจะ แพ็คกำลัง แล้วครูนอร่าก็มีไอเดียนะมีไอเดียอะไรบางอย่างที่จะเป็นของขวัญให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ เอามาไลฟ์ก่อนดีกว่านะคะ มาไลฟ์ให้ความรู้ก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะคุณแป้งนะคะ คุณแป้งสมจิตนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยวครูนอร่าจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าสิ่งที่คุณแบบ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่3สิ่งนี้คืออะไร เสียงมันจะเร้าใจไปไหน <laughs> สวัสดีค่ะ คุณดาวี่นะสวัสดีค่ะ คุณยูเซอร์ คุณแนน สวัสดีค่ะนะคะ คือเมื่อวันก่อนนะคะครูนอร่าได้หนังสือมานะได้หนังสือที่ครูนอร่าเขียนนะคะ สวัสดีค่ะคุณเอมนะคะได้หนังสือมาแล้วใช่ไหมอันนี้นะคะหนังสือ ก็200เล่มนะคะล็อตแรกนะคะ นี่ แล้ววันนี้ครูนอร่าก็กำลังจะเตรียมตัวที่จะแพ็คเนาะก็คือโอ้โหออเดอร์แบบ ยาว ยาวมาก <laughs> ออเดอร์ยาวมากนะคะ ก็ มีปิ๊งแวบออกมานะคะว่าเฮ้ย มันโคตรสุดยอดโคตรเจ๋งที่ เราไม่ลบหลู่เรื่องนี้ อยากรู้ไหมใครอยากรู้นะกดแชร์รัวๆจ้ะ สิ่งที่คุณห้ามลบหลู่เลยอย่าลบหลู่เด็ดขาด อ๋อซีดนะคะซีดมากบอกเลยนะคะขนลุกเลยนะคะใครเข้ามาแล้วกดแชร์เลยค่ะคุณจูลี่สวัสดีค่ะนะคะคุณจูลี่ Secret Thailand นะคะสวัสดีค่ะ ครูแบบว่า ดีใจมากนะที่เราไม่เคยลบหลู่สิ่งนี้เลย ใครอยากรู้บ้างคืออะไร นะคะใครอยากรู้บ้างคืออะไรนะคะกดแชร์รัวๆนะคะแชร์รัวๆ <laughs> แชร์ก่อนนะจ๊ะแชร์ก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะคุณพยาบาลอ้อนะคะคุณมักหลายสวัสดีค่ะนะคะเข้ามาแล้วกดแชร์เลยนะวันนี้ครูจะให้คุณในสิ่งที่เป็น สิ่งที่คุณไม่ควรลบหลู่โดยเด็ดขาดเลยตลอดชีวิตของคุณนะคะ ที่มันทำให้ครูนอร่ามีวันนี้ได้ คุณรู้ไหมว่าครู ไม่เคยลบหลู่สิ่งนี้เลยนะคะใครอยากรู้บ้างคืออะไร ใครอยากรู้บ้างคืออะไรนี่เดี๋ยวครูนอร่าจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะสวัสดีค่ะคุณแน่นนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นห้องที่ครูนอร่าไว้ใช้สอนคอร์สนะคะ สอนในคอร์สครูนอร่าอ่ะนี่ก็หนังสือเพียบเลยนะ สิ่งนะที่คุณ ไม่ควรลบหลู่เลย นะคะตลอดชีวิต นั่นคือความคิด ของคุณ ความคิดจินตนาการของคุณ ความคิดว่ามันเป็นไปได้ ครูนอร่าได้หนังสือมาพอครูนอร่าเขียนหนังสือเสร็จใช่ไหมครูนอร่าก็ส่งสำนักพิมพ์ ซึ่งก่อนจะมีหนังสือเล่มนี้ มันอยู่ในหัวมาก่อนเว้ย มันอยู่ในหัวมาก่อนว่าฉันจะให้หนังสือออกมาแบบไหน ก่อนที่ครูนอร่าจะมาจับต้องแบบนี้ได้ นึกออกไหม สิ่งที่คุณไม่ควรลบหลู่คือความคิดจินตนาการของคุณ ว่าคุณอยากจะสร้างอะไร ขนลุกเลย คุณอย่าคิดว่าจินตนาการของคุณเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ หรือมันเกิดไม่ได้หรอก เนี่ยคุณครูเลยบอกว่าคุณอย่าลบหลู่อันนี้คือสิ่งแรกนะคะ ลบหลู่ความคิดจินตนาการของคุณ ถ้าครูไม่เคยคิดว่าหนังสือครูมันจะออกมาแบบไหนไม่เคยคิดว่าฉันอยากจะทำอะไร หนังสือเล่มนี้ถ้าครูนอร่าไม่เคยคิดว่าฉันอยากจะทำหนังสือฉันจะทำหนังสือให้มันหน้าปกแบบไหน หน้าปกเนี่ยครูก็คิดจินตนาการก่อนว่าฉันอยากจะได้แบบไหนนะ ดังนั้นนะคะ ทุกอย่างมันเริ่มจากในหัวเราก่อน โอเคไหมทุกอย่างเริ่มจากหัวเราก่อนเลยก่อนที่เราจะมาจับต้องได้แบบนี้ นะคะ เนื้อหาก่อนที่ครูนอร่าจะพิมพ์เนื้อหาเนี่ยเนื้อหาข้างในเนี่ยที่สอนแบบ เปิดปุ๊บเนี่ยคุณแบบทำได้เลยนะสำหรับแบบมือใหม่ที่ไม่รู้อะไรเลยแม้กระทั่งคนที่เป็นมือเก่าแล้วนะคะแต่ทำเท่าไหร่ก็ไม่ปังทำเท่าไหร่ก็ตังไม่ได้สักทีเนี่ยคุณ มันเป็นไอเดียมันเป็นเนื้อหาที่ก่อนที่มันจะลงเนี่ยมันอยู่ในหัวครูนอร่าก่อนแล้ว ว่าครูจะเอาอะไรลงมาใส่ดี เอาอะไรมาให้ดีมันอยู่ข้างในหัวก่อนมันอยู่ในความคิดจินตนาการก่อนอันดับแรก หน้าปกหลังปกฉันจะเอาแบบไหนคิดก่อนถึงจะค่อยมาออกแบบครูนอร่าบอกเลยว่าครูนอร่าออกแบบแบบทั้งหมดนะคะออกแบบเองทั้งหมดนะคะ และด้วยความที่เราอยากทำให้มันดีนะคะ เราก็จะมีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆอย่างคนรอบข้างตัวทุกๆคนนะคะจะมาสนับสนุนทำให้มันออกมาได้ดีมากกว่าที่เราคิดไปอีก นะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณอย่าลบหลู่เลยคือความคิดจินตนาการของคุณ เราไม่ได้ถูกปลูกฝังว่าเพ้อเจ้อเป็นไปไม่ได้หน้าตาอย่างมึงเหรอเนี่ยหน้าตาอย่างแกเหรอเนี่ยจะทำได้ทำไม่ได้หรอกก็ไม่ได้เรียนเขียนหนังสือมานะ มันจะมาเขียนได้เหรอนะคะใช่ไหมสำนักพิมพ์อะไรหูมันต้องติดต่อยุ่งยากวุ่นวาย บอกเลยครูนอร่าทำหนังสือเนี่ยไม่เคยคิดเลยนะว่ามันจะทำไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ไปรู้ว่ากระบวนการมันทำยังไงด้วยนะ รู้แต่ว่าจะเอาไอ้สิ่งที่มันอยู่ในหัวสมองเนี่ยออกลงมาเขียนเพื่อช่วยให้คนที่เขาทำ TikTok มานานแล้วก็ไม่โตไม่ได้เงินสักทีหรือคนที่ยังไม่รู้จักว่า TikTok คืออะไรได้ทำเป็นได้เติบโตในแพลตฟอร์มนี้เป็นได้เอาไปสร้างชีวิตเขาได้ ครูคิดแค่นี้ หลังจากนั้นนะทุกอย่างมันจะมาเองกระบวนการทุกอย่างจะมาให้เองมาแบบที่แบบแทบจะไม่ต้องทำอะไร สิ่งสำคัญคือจะเอาไอ้ที่ฉันคิดอยู่ไอ้ที่ฉันจินตนาการอยู่ออกมา และ ก่อนที่มันจะมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่แบบเราเปิดอ่านได้แบบนี้ มันก็ต้องอยู่ในโรงพิมพ์ถูกปะ อันดับแรกเลยครูนอร่าคิดเสร็จครูนอร่าออกแบบพิมพ์นะคะพิมพ์เสร็จจัดเรียงนะคะส่งให้สำนักพิมพ์เขาดูว่าจะต้องมีปรับอะไรไหมการจัดวางได้ไหมนะคะเป็น process ที่ยังไม่เห็นรูปเล่มเลย มันมีเวลาถูกไหมมันมีเวลาเกิดขึ้น มันมีเวลาอยู่แล้ว หลายคนนะคิดว่าในหัวที่ฉันคิดมันไม่เห็นจะเป็นจริงคุณ มันจะไปอยู่ข้อ3นะแต่คือเห็นไหมว่าก่อนที่มันจะเกิดมันต้องมีระยะเวลาหนึ่งก่อน เพื่อให้โรงพิมพ์เขาได้พิมพ์ เพื่อให้สิ่งที่คุณอยากจะให้มันเกิดในหัวคุณเนี่ยให้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันมีเวลา ให้โรงพิมพ์เขาได้จัดพิมพ์ โอเคไหมนะคะดังนั้นทุกอย่างในชีวิตของคุณนะที่คุณคิดและจินตนาการไว้คุณอย่าลบหลู่เด็ดขาด คุณคิดมันได้คุณจินตนาการถึงมันได้มันจะมาหาคุณแน่นอน โดยที่คุณไม่ต้องรู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงมันจะมีกระบวนการอะไรฉันจะต้องไปยังไงบ้าง ไม่ต้องรู้รู้แต่ว่าสิ่งที่คุณอยากจะทำคืออะไรนะคะและดึงมันออกมาเหมือนหนังสือที่ครูนอร่าทำและวันนี้ครูนอร่าก็ได้จับ เป็นๆมันโคตร confirm เลยว่าทุกอย่างมันมาจากในหัวเราก่อนมาจากจินตนาการเราก่อนนะคะสวัสดีค่ะคุณนัทนะคะขอบคุณนะคะที่กดติดตามแล้วนะคะอย่าลืมกดแชร์แบ่งปันไปให้เพื่อนเลยด้วยเลยนะคะ <laughs> นะคะกดแชร์แบ่งปันออกไปนะเรื่องนี้เนี่ยคนลบหลู่กันมาก บอกเลย ลบหลู่ความคิดจินตนาการ นะ และครูนอร่าจะบอกเลยว่าทุกความฝันความจินตนาการทุกความคิดที่คุณจินตนาการนั้น เป็นไปได้ ทุกอย่าง เป็นไปได้ทุกอย่างนะคะ นะคะ แล้วเดี๋ยวท้ายไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวครูนอร่าจะมีของขวัญแจกให้ด้วยนะตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> วันนี้จะเป็นการไลฟ์แบบตื่นเต้นนะคะอย่าลบหลู่นะอย่าลบหลู่นะคะนะคะครูนอร่าไปข้อที่2นะคะ ข้อที่2ที่คุณอย่าลบหลู่โดยเด็ดขาด นะคะอยากรู้ไหม นะอยากรู้พิมพ์ใจนะกดใจมารัวๆเลยค่ะ <laughs> กดแชร์ได้นะจ๊ะนะคะ ข้อที่2นะที่คุณแบบห้ามลบหลู่เลยนะคะนั่นก็คือ ความรู้สึกอารมณ์ของคุณ ความรู้สึกอารมณ์ของคุณ อารมณ์ที่ดีจะพาให้คุณไปเจอสิ่งที่ดีๆ โอเคไหม เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกดีกับเรื่องอะไรเนี่ยนั่นน่ะคือสิ่งที่มันจะพาให้คุณไปเจริญเติบโต คุณพรสวัสดีค่ะนะคะ หลายคนเข้ามาคุณวราไม่ได้เรียกชื่อนะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกดีกับการลงมือทำอะไร หรือคุณจินตนาการแล้วคุณเห็นไหมสิ่งแรกคือคุณคิดจินตนาการแล้ว แล้วความรู้สึกมันจะมาร่วม ถูกไหม มันไม่มีแบบจินตนาการสิ่งที่คุณฝันแล้วคุณจะรู้สึกหดหู่มันไม่ใช่ ถ้ามันเป็นจินตนาการที่แบบหูคุณรู้สึกแบบเฮ้ยมันโคตรดีแล้วคุณรู้สึกดีนะบอกเลยว่าลงมือทำเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องไปขอความคิดเห็นจากใครด้วย เพราะว่าไม่มีใครมีความคิดเห็นเดียวกับคุณไม่มีใครมีจินตนาการแบบเดียวกับคุณไม่มีใครเห็นภาพที่คุณอยากให้เกิดได้เท่ากับตัวคุณ นะคะบางทีเวลาเราไปบอกคนอื่นหรือว่าเราไปเล่าไปถามคนอื่นว่าอย่างนี้ดีไหมนะคะบางทีคุณโดนดับฝันด้วยมึงทำไม่ได้หรอ ทำได้เหรอ นะคะเอาจริงๆสต็อกสินค้าหรือว่าการสั่งหนังสือเนี่ยเงินจำนวนมากนะคะ ไหนจะมีการขอจดเลข ISBN ใน process ของมันเนี่ยครูนอร่าไม่ได้มองจำนวนเงินเลย ไม่ได้มอง รู้แต่ว่าอยากจะทำอะไรแล้วรู้สึกดีมากเลยที่ได้ทำนะอันนั้นสิ่งที่สองนะที่คุณห้ามลบหลู่นั่นก็คือความรู้สึกดีๆกับการลงมือทำอะไรบางอย่างของคุณ ถ้าคุณทำอะไรแล้วคุณรู้สึกไม่ดีนะ หรือคุณกำลังจะทำอะไรด้วยความรู้สึกไม่ดีนะ อันนั้นมันจะพาคุณลงเหว บอกเลย ถ้าคุณใช้ความรู้สึกของคุณนะเป็นเรียกอะไรเป็น indicator เป็นไกด์นำทางให้คุณนะ ชีวิตคุณจะมีแต่พุ่งอย่างเดียว นะคะ จะมีแต่พุ่งอย่างเดียวครูนอร่าบอกเลยว่าปีนี้คือพลิกมากเลย พลิกมากนะจากปีที่แล้วพูดไปขนลุกไปนะ ปีนี้คือพลิกมากครูนอร่าเนี่ยมีคอร์สออนไลน์3คอร์สภายใน ไม่กี่เดือน มีลูกศิษย์ private coaching มี group coaching มีลูกศิษย์ที่มาลงคอร์สมีหนังสือขายคือครูนอร่าแบบครบหมดเลยอะครบหมดเลยภายในแบบยังไม่ถึงครึ่งปีอะ เพราะครูนอร่าเชื่อ ใช้ความรู้สึกนำตลอดเลยนะคะความรู้สึกดีนะบางคนจริงๆแล้วระดับอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันมีหลายสเกลนะและถ้าเราไปจำถ้าเราแบบแยกได้ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอะไรกันแน่ได้ก็จะดีแต่ว่าหลายคนน่ะจำแนกไม่ได้หรอกนะคะไม่รู้หรอกตอนนี้รู้สึกยังไงดังนั้นสิ่งที่มันจะนำทางคุณนะให้คุณยึดเอาไว้อยู่แค่2อย่างคือ1รู้สึกดีไหมหรือรู้สึกไม่ดีโอเคไหมมีแค่2อย่างถ้าตอนนี้รู้สึกไม่ดีทำไงให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น โอเคไหมแค่รู้สึกดีขึ้นถือว่าดีแล้วบางทีอาจจะไม่ต้องไปจำแนกเลยก็ได้ว่าตอนนี้ระดับอารมณ์แบบไหนนะคะเพราะอารมณ์ของเราเนี่ยมันคือคลื่นพลังงานนะมันเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ส่งออกไปนะจริงๆในคอร์สครูนอร่าก็สอนเอาไว้ค่อนข้างลึกมากเลยนะคอร์สนอนเฉยๆเงินก็เข้าด้วย TikTokshop นะคะ สอนเกี่ยวกับเนี่ยทำไมครูนอร่าถึงตั้งชื่อคอร์สแบบนี้วะเพราะมันแบบ แค่คุณรู้ key ว่าทำยังไงให้คุณ มีเงินวิ่งเข้าหา มันคือมหาศาลที่ทำให้คุณนอนเฉยๆเงินก็เข้าได้นะคะ อันนั้นก็เป็นหนึ่งคอร์สที่มันเป็นอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจครูนอร่ารู้สึกสนุกที่ได้ทำครูนอร่าก็ทำเลยนะคะครูสวยเก่งพูดจาฉะฉานเนื้อหาดีขอบคุณมากค่ะคุณแนทนะคะสวัสดีค่ะนะคะ นั้นนะใช้ความรู้สึกคุณนำทางเสมอนะคะ และไม่มีใครรู้สึกได้เท่าคุณเช่นเดียวกัน นึกออกไหมอันแรกคือความคิดจินตนาการคุณที่คุณห้ามลบหลู่ เพราะไม่มีใครเห็นภาพเดียวไม่มีใครเห็นความคิดของคุณอยู่แล้ว เพราะมันเป็นความคิดนะมันยังไม่ได้ออกมาเป็นแบบจับต้องได้อย่างเงี้ย อย่างที่สองคืออารมณ์ของคุณ คุณอารมณ์ดีคุณรู้สึกดีกับสิ่งไหนสิ่งนั้นจะพาคุณไปเจริญเติบโตมันเป็นธรรมชาติเสมอ มันเป็นธรรมชาติเสมอนะคะ ต่อไปสิ่งที่3นะที่ครูจะให้นะคะก่อนที่ครูนอร่าจะให้ของขวัญไทยไลฟ์นะจ๊ะนะสิ่งที่3นั่นก็คือ อย่าดูถูกกายของคุณ รูปกายของคุณนี้ เขาสามารถเป็นได้ทุกอย่างที่คุณอยากให้เขาเป็น เก็ตไหม น้ำตาจะไหล <laughs> คุณอย่าดูถูกรูปกายของคุณว่า บางคนอาจจะป่วย คิดว่าคุณป่วย แล้วคุณก็บอกเขาว่าร่างกายนี้มันป่วย มันก็ยิ่งป่วย คุณอย่าดูถูกมือของคุณ ว่ามือนี้จับอะไร มันจะสำเร็จไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณอย่าดูถูกรูปกายของคุณ แต่ถ้าคุณใช้กายคุณนะ ไปพร้อมกับความคิดจินตนาการและความรู้สึกของคุณ ยังไงมันก็สำเร็จ ชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองนะคะเหมือนที่ครูนอร่าก็แบบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดมากเลยยังไม่ถึงครบสิ้นปีเรียกว่าอะไรนะกลางปีเลยอ่ะ ครูนอร่ามีหนังสือของตัวเองมีลูกศิษย์ที่รัก มีแฟนเพจมีลูกศิษย์ทั้ง private มีลูกศิษย์ที่แบบน่ารักตลอดอยู่ข้างครูนอร่าไม่ได้หมายความว่าแยกข้างนะหมายความว่า รักครูนอร่าได้รับความรัก จากลูกศิษย์และจากผู้ติดตามครูนอร่าทุกคน มันไม่มีวันนี้ได้ถ้าครูนอร่าไม่เชื่อว่ากายนี้มันจะทำได้นึกออกไหม ดังนั้นนะคุณอย่าดูถูกตัวเอง ใครดูถูกคุณไม่เท่ากับการที่คุณดูถูกตัวเองนะคะ ดังนั้น กายนี้นะคะมันจะเป็นไปดั่งคำพูดความคิดความรู้สึกของคุณ โอเคไหมถ้าคุณคิดว่ากายนี้จะสร้างมูลค่าให้แก่ฉันมหาศาลจากการลงมือทำงานสิ่งที่ฉันรักจากการได้ช่วยเหลือผู้คนจากการที่ฉันได้เอามือของฉันไปจับทำสรรสร้างงานหรือว่าสิ่งต่างที่มันช่วยเหลือผู้คนได้ คุณจะภูมิใจกับตัวคุณกับการที่เป็นตัวคุณเป็นกายนี้มา ที่เขามอบกายนี้มาให้เรา มาสร้าง มาสรรสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ บางคนต่อว่าตัวเอง ดูถูกตัวเองคนอื่นว่าคุณไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าคุณว่าตัวเองเนี่ยคือมันที่สุดแล้วนะคะดังนั้น อย่าดูถูกกายตัวเองอย่าลบหลู่กายนี้ว่าฉันจะทำอะไรไม่ได้ คนพิการไม่มีขาเลย เขาก็โตได้เขาก็สำเร็จได้ คนที่แบบว่าอวัยวะไม่ครบทุกคนสำเร็จได้ดังนั้นมันไม่เกี่ยวกับว่าคุณมีอวัยวะครบหรือไม่ครบ ไม่เกี่ยวกันนะคะ มันอยู่ที่ว่าคุณน่ะเชื่อว่าคุณน่ะทำได้หรือเปล่า คุณเชื่อว่าคุณแข็งแรงไหมคุณเชื่อว่ากายนี้คุณสามารถสรรสร้างเงินสรรสร้างอนาคตสรรสร้างความสำเร็จรุ่งเรืองให้แก่ตัวคุณให้แก่ครอบครัวคุณหรือว่าคุณเชื่อว่ากายนี้มือนี้ของคุณหรือปากนี้ที่คุณพูดมันจะช่วยให้คนเนี่ยเขา มีความสุขมากขึ้นช่วยแก้ปัญหาเขามากขึ้นเติบโตมากขึ้นไหม ถ้าคุณเชื่อคุณก็จะทำได้ ถ้าคุณรู้ว่ากายนี้มันไม่ได้กระจอก แค่คุณคนเดียวก็มากพอเพียงพอที่จะ สร้างความประสบความสำเร็จให้กับคุณโอเคไหม นะคะ <sighs> ร้องไห้เฉยเลยอ่ะ งั้นนะ สิ่งที่คุณอย่าลบหลู่นะ สรุปนะคะ1ความคิดจินตนาการของคุณ นะคะ2อารมณ์ ที่ดีของคุณ นะคะ3เชื่อในกายนี้ของคุณ ว่าคุณ ใช้มันได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดกายของคุณแข็งแรงที่สุด และดีที่สุดดีขึ้นทุกๆวัน แต่ถ้าใครบอกว่ามีแต่แก่ลงแก่ลงมีแต่แย่ลงแย่ลงมันจะเป็นไปตามปากคุณเป็นไปตามความเชื่อนะคะดังนั้นอย่าดูถูกอย่าลบหลู่ใน3สิ่งนี้ที่ครูนอร่าให้คุณวันนี้โอเคไหมนะคะ นะคะ แล้วก็ ครูนอร่าเนี่ยกำลังจะ แพ็คหนังสือส่งเนาะให้กับ ฐานแฟนของครูนะที่กดติดตามครูที่สั่งจองหนังสือมาแบบ2 เดือนได้มั้งกว่าจะออกมากว่าจะคลอดมานะคะ เฮ้ย60 วัน ประมาณนั้นอะประมาณ60 วันอะคือ มันมาจับต้องได้แล้วนะคะแล้วครูนอร่าก็คิดว่า ครูนอร่าก็อยากจะให้อะไรกับ คนที่เขาให้ใจครูนอร่าสั่งซื้อหนังสือครูนอร่าเพิ่มเข้าไปอีกนะคะวันนี้ก็ขณะที่ครูนอร่าแบบกำลังแบบเตรียมเนาะแบบว่าฉันจะมี thank you card เดี๋ยวจะให้ดูนะ ครูนอร่าก็เป็นคนแบบชอบประดิษฐ์ประดอยคืออยากทำให้คนได้รับเนี่ยรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็จะมีการ์ดด้วยนะคะแล้วก็ข้างในการ์ดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ครูนอร่าแบบตื่นเต้นมากแล้วก็เพิ่งมีไอเดียวันนี้นะคะคือเดี๋ยวครูนอร่าเนี่ยเนื่องจากว่ามีออเดอร์มาเยอะมากเลยใช่ไหมแล้วครูนอร่าก็จะ ทุกออเดอร์แหละก็คือเป็นหนังสือ1เล่มนะคะแต่ว่ามีหลายบ้านหลายบ้านมากๆนะคะซึ่งครูนอร่าจะหยอด thank you card อ่ะซึ่งข้างในนะข้างในอ่ะจะมี ของขวัญให้ <laughs> ข้างในจะมีของขวัญให้นะอยากรู้ไหมนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะนะ ข้างในจะมีเป็นของขวัญให้นะคะซึ่งจะเป็นราคามูลค่าหลักหมื่นขึ้นไปโอ้ย ตื่นเต้นนะคะไม่รู้ใครจะได้นะคะครูนอร่าบอกเลยว่า ถ้าคุณได้รับกล่องหนังสือของครูนอร่าแล้วนะคุณจะตื่นเต้นนะคะครูนอร่ารู้เลยนะตั้งแต่คุณเปิดกล่องออกมาแล้วคุณจะเห็นแล้วคุณก็จะตื่นเต้นกับการที่คุณได้เห็นหนังสือซึ่งมันไม่ใช่แค่หนังสือครูนอร่าใส่ความรักไปด้วย นะคะในทุกแบบทุกอย่างที่ครูนอร่าปริ้นที่ครูนอร่าทำแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีของขวัญให้นะมูลค่าเป็นหลักหมื่นนะคะก็จะมี รับฟรี private coaching นะมูลค่า 19,900 บาท นะอันนั้น1รางวัล หรือว่า2รางวัลดีโอ้ยเอาเท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดี เอาเท่าไหร่ดี private coaching อะ3รางวัลไปเลยไหมนะคะจะได้ไม่แบบเสียใจกันนะ private coaching 3นะก็คือไปลุ้นเอานะว่าใครได้ซึ่งครูนอร่าจะไม่รู้ว่า การ์ดไหนจะอยู่ที่กล่องไหนแต่ครูนอร่าจะเขียนเอาไว้ private coaching นะคะ3รางวัลนะนี่คือมูลค่า 19,900 บาทนะคะได้มาเจอตัวครูนอร่านะคะ private coaching นะปกติไม่ได้แจกนะแต่ครูนอร่าอยากจะให้มอบให้แก่คนที่รักแล้วก็ศรัทธาครูนอร่าดูสิสั่งจองหนังสือมาแบบใช้เวลาแค่2 เดือนนะคุณ เขารอขนาดนี้อ่ะคือรักครูขนาดเนี้ยครูก็แบบอยากจะให้เขานะครูก็อยากให้เพิ่มอีกนะคะถ้าวันนี้นะคะใครที่ดูไลฟ์อยู่นะคะแล้วก็อยากจะมีสิทธิ์นะคะในการที่จะได้ของขวัญนะคะมีสิทธิ์ลุ้นของขวัญมูลค่า 19,900 บาทนะคะ private coaching กับครูนอร่านะ3รางวัลนะ3รางวัลไม่ได้ให้รางวัลเดียวนะอันนั้นมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นสิทธิ์ของคุณนะ สามารถกดสั่งซื้อหนังสือครูนอร่าได้เลยนะคะ ถ้าใน TikTok นะคะก็กดได้เลยมันก็จะมีคูปองส่วนลดให้นะคะ <laughs> ดีใจกับคนที่ได้รับรางวัลดีๆด้วยครับนะยินขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณแนทนะคะ ก็คุณนอร่าก็ให้ด้วยความรักนะแล้วก็ห่อของด้วยความรักนะ พ่อของลูกชายครูนอร่าเขารู้ว่าครูนอร่าแบบจะทำการ์ดจะทำนู่นจะทำนี่นะเขาบอกว่าอันนี้ จะส่งหนังสือหรือจะส่งของขวัญอะไรให้ใคร ครูนอร่าบอกอ๋อก็จะส่งให้กับ ฐานแฟนที่เขามาสั่งซื้อหนังสือเขาสั่งจองไว้ตั้งนานแล้วเนี่ยคือครูนอร่าแบบทำด้วยความรักเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปเล่มในเล่มเนี้ยครูนอร่าให้คุณหมดทุกอย่างที่มันเป็นประสบการณ์ครูนอร่า2 ปีที่มันสร้างตัวครูนอร่ามาจนถึงวันนี้ได้ นะคะ ให้หมดทุกอย่างในเล่มนี้เลยจริงๆแล้วมันเทียบเท่ากับคอร์สหนึ่ง ของครูนอร่าได้เลยนะคะคอร์ส TikTok Marketing นะอันนั้นคือคอร์สเนี่ย 5,900 บาทนะแต่เล่มเนี้ยนะคะ 1,490 บาท 1,490 บาทนะครูนอร่าแถมอีบุ๊กให้ด้วยนะคะแล้วใครที่สั่งซื้อนะคะ ครูนอร่าให้เวลา2จนถึงวัน อาทิตย์ได้ไหม <laughs> นะวันอาทิตย์นะคุณเพราะว่าครูนอร่าก็อยากจะให้ทุกคนได้มีสิทธิ์ลุ้นนะคะถึงวันอาทิตย์นี้นะคะก็คือ ครูนอร่าก็จะแจกของรางวัลเนี้ยใส่ให้นะดังนั้นก็คือวันอาทิตย์คือวันสุดท้ายนะคะที่ครูนอร่าจะ ปิดรับออเดอร์สำหรับหนังสือแล้วนะคะจะปิดรับออเดอร์สำหรับหนังสือแล้วแล้วก็จะ พร้อมที่จะส่งมอบนะคะ ของขวัญนะคะของขวัญต่างๆนะไปให้ เพื่อนๆนะคะที่สั่งหนังสือเอาไว้นะคะครูแล้วก็ให้เวลาถึงวันอาทิตย์แล้วกันเนาะราคานี้ก็มีทั้ง คูปองส่วนลดต่างๆที่มันอยู่ในนี้ก็เป็นหมื่นนะคะครูนอร่าอยากให้คุณได้เห็นมากๆเลยนะคะอยากให้อ่ะเนาะ ใครถ้าเป็นของของใครนะก็มารับไปนะครูนอร่าก็ดีใจมากๆเลยนะที่คิดของขวัญนี้ออกมานะคะพอครูนอร่าคิดปุ๊บนะครูนอร่าแบบตื่นเต้นดีใจสนุกมากเลยโอ้โห มันจะดีมันจะต้องดีมากๆแน่เลยนะครูนอร่าแบบรู้สึกดีมากเลยนะครูนอร่าก็ใช้ปากครูนอร่ากายครูนอร่าประกาศออกไปบอกไปเลยนะคะว่า จะมีของขวัญอย่างนี้อย่างนี้นะถ้ามันเป็นของใครนะคะที่ไม่ได้สั่งล่วงหน้าไว้แต่จะมาสั่งในช่วง 3-4 วันนี้ก็สามารถสั่งได้นะครูนอร่าก็จะให้ของขวัญนะก็จะจัดส่งไปพร้อมกันนะคะแล้วก็มารอลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้รับรางวัลใหญ่นี้ไปนะจ๊ะ นะคะไปแล้วค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะที่เข้ามาดูไลฟ์วันนี้นะคือไลฟ์บ่าย 2นะครูนอร่าก็เข้าใจนะคะแต่ก็คงไม่บังเอิญที่เราได้มาเจอกันในวันนี้นะจ๊ะ นะคะขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ ฝากติดตามครูนอร่าด้วยนะ บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ